ผมนะครับยางโจ Channel นะครับวันนี้ยางโจ Channel ก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะจากที่เคยไปเที่ยวเขื่อนเทพสุดามานะครับ ก็ เดี๋ยวรอบนี้เราไปดูว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหน แต่ที่แน่ๆก็คือจะไปวัดนะครับเราไปดูว่า เราจะ ไปเที่ยวที่วัดแล้วเราจะไปแวะทานข้าวที่ไหนนะครับ ไปแล้วครับไปเลย let's go ครับตอนนี้ ทางหลักที่จะไปกาฬสินธุ์น้ำท่วมครับตอนนี้ เกิน50 เซนครับรถเราไปไม่ได้ก็เลยต้องได้เปลี่ยนเส้นทางครับ เส้นทางก็โอ้โหนี่แหละครับ ทางขี้หินแดงหรือทางขี้หินแห่นะครับ นี่คือศัพท์ภาษาซาวแท็กบ้านผมเอง นี่คือทางขี้หินแห่นะครับ ก็ถือว่าเรามาขับแรลลี่แล้วกันครับตอนนี้ครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับตอนนี้เรามาถึงที่วัด ภูสิงห์นะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวัดภูสิงห์นี่ตั้งอยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์นะครับ ก็หลักๆเลยวัดนี้จะมีพระ พระพรหมภูมิปโลนะครับ เป็นพระปางมารวิชัยนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ มีความสูงขนาด 15.5 เมตรนะครับ แล้วก็ขนาดหน้าตัก 10.5 เมตรนะครับ แล้วเราจะขึ้นไปสักการะกราบไหว้ท่านกันนะครับ อยู่ข้างบนแล้วครับ ที่สำคัญข้างบนนอกจากจะเป็นมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่แล้วนะครับ ก็ยังมีเป็นจุดชมวิว จุดถ่ายรูปจุดเช็คอินนะครับ ไปงั้นเราขึ้นไปดูกันเลยครับผมไปเลย let's go ดูจาก บันไดแล้วนะครับ ก่อนที่จะเห็นสภาพผมหอบแหกๆนะครับ ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าบันไดที่จะขึ้นไปสักการะพระพุทธรูปพระองค์ท่านนั้นก็คือ มีจำนวนขั้นบันไดทั้งหมด 654 ขั้นนะครับ ดูซิว่าผมจะไปหอบอยู่ที่ขั้นที่เท่าไหร่ ตอนนี้เดินได้แล้ว 20 ขั้นแล้วครับผม ยังเหลืออีก 600 ขั้นนะครับผม 600 กว่าขั้นนะครับ ไปกันเลย let's go ไป let's go ถึงช่วงสุดท้ายแล้วจะถึงสักที ไป let's go ครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ เดินมาถึงแล้วอะไรเนี่ย ผู้พิชิตบันไดสวรรค์ 654 ขั้น ไม่ได้พิชิตครับ จริงๆ พักอยู่ 4 ครั้งกว่าจะขึ้นมาถึงครับ หนักมากครับผมไปสักการะพระองค์ท่านกันครับผม ตามมาเลย เราก่อนจะขึ้นไป ไหว้สักการะพระองค์ท่านนะครับ เราก็ มาบูชาเทียนมงคลนะครับ สีของเทียนเนี่ยจะเป็นสีของประจำวันเกิดนะครับ บูชาเพื่อให้เป็นสิริมงคลนะครับ ให้ทำการทำงาน
อันนี้สีของวันอะไรครับ
เจริญรุ่งเรืองครับผม ถ้า ตอนเป็นเด็กถ้าจำไม่ผิดนะครับวันพุธสีเขียวครับผม ครับ ครับเราก็มาถึงทางขึ้นนะครับ เพื่อที่จะไปไหว้สักการะ พระ พรหมภูมิปาโลนะครับผม ไปกันเลยครับ ก็คือรอยพระบาทรอยพุทธเป็นพุทธรอยพุทธบาทนะครับผม
ไม่มีข้อมูลอะไรเลยเหรอครับ
ข้อมูลนี้หายังไม่เจอเลยครับผม
อืม
แต่ดูจากลักษณะแล้วนี่น่าจะเป็นรอยพุทธบาทครับผม
ใช่พระพุทธบาทเหรอครับ
ไม่ใช่ครับผมอันนี้เป็นรอยพระบาทอีกที่นึงครับ
พังของเพื่อนเด้อ <laughs> รุนแรงเหลือเกิน ปังปัง
มีด้านหลังของผมก็คือ พระองค์พระพุทธรูป พระองค์ พระพรหมภูมิปโลนะครับผม เป็นพระพุทธรูป ที่มีขนาดความสูง 15.5 เมตรนะครับแล้วก็ขนาดหน้าตักกว้าง 10.5 เมตรนะครับถ้ารวมฐานเข้าไปด้วยก็จะประมาณ 17.5 เมตรนะครับนี่คือข้อมูลคร่าวๆ ทั้งวัดแล้วก็องค์พระพุทธรูปเนี่ยก่อสร้างเสร็จเมื่อพ.ศ. 2511 นะครับผมแล้วก็ทำพิธีฉลองบ้านเราเนาะเรียกว่าฉลอง วัดเนี่ยก็ปี 2512 นะครับผม ครับ นี่ก็คือวิวที่อยู่ตรงข้ามกับ องค์พระพุทธรูปท่านนะครับก็จะเห็นตัวอำเภอ ของอำเภอสหัสขันธ์นะครับ มองเห็นกว้างนะครับส่วน ถ้าเป็นด้านหลังนะครับวิวด้านหลังพระองค์ท่านก็จะเป็นตรงเขื่อนลำปาวนะครับ ตรงแม่น้ำ ปาวแล้วก็เขื่อนลำปาวทั้งหมดนะครับ ส่วนภูเขาก็จะเป็น ภูเต้านะครับผม ต่อไปแล้วก็จะลงไปข้างล่างนะครับ ดูซิว่าตอนลงข้างล่างจะเหนื่อยเหมือนตอนขึ้นมาไหม ไปกัน
รื่นครับรื่น ขาลงเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีกว่าขาขึ้นเยอะเลยครับ แต่ก็ ลงยากอยู่เพราะฝนตกกลัวลื่นด้วยครับ ครับ และแล้วเราก็ลงมาถึงด้านล่างแล้วนะฮะ สำหรับทริปเที่ยว ที่ภูสิงห์วันนี้ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วส่วน ป้ายต่อไปนะฮะวันหยุดหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหน ฝากเพื่อนๆช่วย กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย